สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาปลูกหอมแบ่งนะครับนี่ครับ เตรียมดินแล้วก็สิเอาปุ๋ยคอกลงนะครับ เอาปุ๋ยคอกโรยหน้านะครับ เราก็เอาปุ๋ยคอกลงนะครับ แล้วก็ปรับหน้าดินเป็นแปลงแบบนี้นะครับ สิเอาหอมแบ่งของเรามาลง เบิ่งวิธีปลูกเลยครับ ปลูกกินเองนะครับบ่ต้องเฮ็ดหยังดีปานใดนะครับ นี่ครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ เตรียมดินเตรียมหยังเสร็จแล้วเราก็มาปลูกเลยครับนี่ครับหอมแดงครับ ปลูกเป็นแถวเป็นแถวนะครับ กะเอานะครับบ่ได้เอาหยังขีดนะครับ กะเอา หอมแบ่งเราพันธุ์ก็เอาของเจ้าของนะครับ พันธุ์บ่งามนะครับ หัวน้อยครับ ก็บ่ได้ซื้อนะครับ พันธุ์ ครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะปลูกให้แล้วครับ อันนี้ก็ปลูกแล้วแล้วนะครับ จิ้มหอมแล้วแล้วนะครับ จิ้มแล้วเบิดแล้ว นี่เราก็จะเอาเฟียงหรือ อิหยังเอาเฟียงเอาหญ้ามาคลุมแต่ อยู่บ้านผมบ่มีเฟียงนะครับ ก็มีแต่หญ้าหญ้าที่ดายไว้เนี่ยแหละครับก็จะเอาหญ้านะครับมาคลุมครับ แล้วอันนี้จิ้มบ่เบิดนะครับ ครับก็สิเอาหญ้านี่ครับ ครับ หญ้าที่เราดายไว้นะครับ ไปคลุม ก็แห้งแล้วนะครับ อันนี้เขาก็คลุม หญ้านะครับ เอาหญ้า มาคลุมนะครับ เอาหญ้ามาคลุมแทนเฟียงนะครับบ่มีเฟียงนะครับก็คลุมเรียบร้อยนะครับ ไปก็รดน้ำนะครับ รดไปก็ เปิดน้ำรดเลยนะครับ รอเบิ่งจักอาทิตย์หนึ่งว่าสิงอกบ่ รดให้ชุ่มให้เปียกเลยนะครับรดเทื่อแรก มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ ที่สิบห้านะครับ สิเบิ่งว่า มันสิงอกมันสิขึ้น จักมื้อมันจั่งสิงอกสิขึ้นนะครับ ครับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับเนาะ ว่าสิงามบ่ส่ำใด พันธุ์พันธุ์หอมมาพันธุ์หอมได้มาหัวบ่งามนะครับก็ที่เห็นเห็นนั่นนะครับ ครับสวัสดีครับ